ด่วนก่อนเจอจีน volleyball หญิง ทีมชาติไทย อันดับโลกพุ่งแซง ทีมชาติเยอรมันแล้ว ทัพ volleyball หญิง ทีมชาติไทย ก่อนจะลงสนามพบกับทีมชาติจีนเย็นวันนี้ ล่าสุด เอฟ ไอ วี บี สหพันธ์ volleyball โลก อัปเดตอันดับโลก World Ranking ปรากฏว่าอันดับโลกของ volleyball หญิง ทีมชาติไทย อันดับขยับพุ่งแซง ทีมชาติเยอรมัน ขึ้นไปรั้งอันดับ สิบสอง ของโลก เป็นที่เรียบร้อย เปิดสถิติ สอง ครั้งหลังสุด volleyball หญิงทีมชาติไทยเจอ volleyball หญิง ทีมชาติจีน ในศึก volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ สอง นัด สาม เปิดสถิติ สอง ครั้งหลังสุด ตบลูกยางสาว volleyball หญิง ทีมชาติไทย ภายใต้การนำทีม โค้ชยะ เดเล ณัฐพลศรีสมุทรนาค ที่มีคิวลงสนามพบกับตบสาวแดนมังกร volleyball หญิง ทีมชาติจีนในศึก volleyball หญิง เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ สอง นัด สาม สถิติการพบกัน สอง ครั้งหลังสุด ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด volleyball หญิง ทีมชาติจีน ชนะ volleyball หญิง ทีมชาติไทย สามต่อศูนย์ เซต ห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง volleyball หญิง ทีมชาติไทย ชนะ volleyball หญิง ทีมชาติจีน สามต่อสอง เซต ชนะจีนได้กี่คะแนน ถ้าทีมชาติไทยชนะจีน สามต่อศูนย์ เซต ได้ สิบห้าจุดเก้าแปด คะแนน ถ้าทีมชาติไทยชนะจีน สามต่อหนึ่ง เซต ได้ สิบสามจุดสี่แปด คะแนน ถ้าทีมชาติไทยชนะจีน สามต่อสอง เซต ได้ สิบจุดเก้าแปด คะแนน ถ้าทีมชาติไทยแพ้จีน สามต่อศูนย์ เซต คะแนนลบ สี่จุดศูนย์สอง คะแนน ถ้าทีมชาติไทยแพ้จีน สามต่อหนึ่ง เซต คะแนนลบ หนึ่งจุดห้าสอง คะแนน ถ้าทีมชาติไทยแพ้จีน สามต่อสอง เซต คะแนนลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คะแนน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้นักตบสาวไทยเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ